วันเกิดของพระเยซูเนี่ยคริสตจักรเขาไม่ได้นับว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมแบบในทุกๆวันนี้นะเขาจะเรียกเทพองค์นี้ว่าผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักเทพองค์นี้โอดีนถ้าใครดูจักรวาลมาเวลกับพ่อของตอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Channel ช่องที่ตั้งชื่อตามบอสตะวันบอสของบ้านศรพแมวที่มีคนรู้จักมากกว่า รู้จักศรพแล้วกันสำหรับรายการศรพแกะกล่องจุ่มในวันนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะกล่องจุ่มก็คือบ้านของผมนะครับแล้วก็ เวียนกันไปว่าวันไหนอยากจะหยิบอะไรมาเห็นอะไรมาหรือว่า ดูข่าวดูนู่นดูนี่อะไรมาแล้วก็อยากจะเล่าเรื่องอะไรก็เลือกของขึ้นมาแล้วก็มานั่งเล่าให้กันฟังว่ามันจะเกี่ยวข้องหรือกันเกี่ยวข้องอะไรยังไงได้บ้างนะฮะ หรือบางทีก็เลือกจากไอตัวของไปได้ของอะไรมาแล้วอยากเล่าอะไรจากของชิ้นนั้นสำหรับวันนี้ใครที่ดูรายการมาหลายๆ อี พี แล้วก็จะเจอน้องคนนี้อยู่บ่อยๆก็คริสต์มาสเลยเนาะเห็นนั่นตัวนี้มาบ่อยๆแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาของแจ็คสเกเลตันซึ่งก็เป็นพระเอกเป็นตัวละครพระเอกในแอนิเมชันเรื่องหนึ่งก็คือ Nightmare Before Christmas ของทิมเบอร์ตันออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม น่าจะ สองห้าสามหกอะนะ ช่วงประมาณนั้นนะก็เป็นตัวพระเอกก็เป็น ก็ทิมเบอร์ตันนะนะหนังเขาก็จะแบบมีความมืดมนมืดมนขนาดเป็นแอนิเมชันมันก็ยังมืดมนมืดมนหน่อยเวลาที่เขากำลังพูดถึงไอตัวของหนังแอนิเมชันพูดถึงวันคริสต์มาสก็จะเป็นพระเอกยังเป็นตัวของราชาฮาโลวีนเป็น skeleton ก็คือเป็นโครงกระดูกแล้วก็ชื่อแจ็คอันนี้ก็เป็นราชาฟักทองแห่งอาณาจักรฮาโลวีนนะครับก็มันชัดมากเลยราชาฟักทองอ่ะมันก็หมายถึงอะไรเอ่ยก็หมายถึง Jack O'Lantern ที่เคยเล่านิทานกันให้ฟังไปใน อี พี หนึ่งในช่วงวันฮาโลวีนนะแล้วก็เขาก็เป็นตัวเอกในเรื่องเอ่อ Nightmare Before Christmas ซึ่งก็เป็นเรื่องของฮาโลวีนที่เอามาเกี่ยวข้องกับไอตัวของเกี่ยวข้องกับตัวของวันคริสต์มาสซึ่งน่าจะเป็นวันที่ใน sense ของเราปัจจุบันน่ะใน sense ของเราในปัจจุบันนี้เราคิดว่าเป็นเป็นงานเฉลิมฉลองอ่ะ วันเกิดพระเยซูไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเป็น Nightmare Before Christmas อ่ะมันก็มีมุมที่มันน่าสนใจโดยเฉพาะเมื่อเวลาเรา ย้อนลึกลงไปในในแง่ของประวัติศาสตร์ของการเกิดวันที่เราเรียกว่าวันคริสต์มาสหรือวันประสูติของพระคริสต์ พระเยซูจีซัสใช่ไหมครับ ว่าว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเพราะเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะวันเกิดของพระเยซูเนี่ยคริสตจักรเขาไม่ได้นับว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมแบบในทุกๆวันนี้นะ เรามีตัวอย่างที่มันชัดมากๆเลยก็คือพวกกรีกออร์โธดอกซ์นิกายกรีกออร์โธดอกซ์ซึ่งเป็นนิกายที่เก่าแก่พอๆกับนิกาย โรมันคาทอลิกแต่ว่ากรีกออร์โธดอกซ์เขาจะนับถือกันอยู่ในรัสเซียนับถือกันอยู่ในยุโรปตะวันออกใช่ไหมเขาก็จะนับวันว่าวันที่เจ็ดมกราคมต่างหากคือวันคริสต์มาสคือวันประสูติของพระคริสต์ของเขาและเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูในเอกสารของโรมันเราก็จะเห็นได้ว่าพอช่วงโรมันหลังจากที่ turn จากการนับถือพวกเทพโรมทั้งหลายเทพโรมันทั้งหลายนะครับเปลี่ยนจากนับถือจูปิเตอร์ก็คือซุสของกรีกใช่ไหมมาหรือโซอินวิสตัสเทพแห่งพระอาทิตย์หรืออะไรต่างๆพวกนี้มาเป็นนับถือศาสนาคริสต์เป็นศาสนาหลักหลังจากการขึ้นมามีอำนาจของจักรพรรดิคอนสแตนตินผู้สร้างอาณาจักรไบเซนไทน์กรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยเขาเอาศาสนาคริสต์เป็นตัวตั้งเนี่ยเป็นเป็นศาสนาประจำของเป็นศาสนาประจำของ โรมแล้วเนี่ย เออในหลักฐานของโรมเนี่ยมันก็มีการเล่าต่อไปว่าเฮ้ยไอ้พวกเมืองที่อยู่ทางตะวันออกของโรมอ่ะซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าหมายถึงพวกยุโรปตะวันออกนะเขาบอกว่าเป็นเมืองที่อยู่ห่างมาทางตะวันออกของโรมอ่ะมันยังนับถือว่าวันที่หกมกรากรีกออร์โธดอกซ์บอกว่าเจ็ดมกรานะแต่ว่าไอ้เมืองที่อยู่ทางตะวันออกแต่ไม่ได้ไกลไปถึงยุโรปตะวันออกเนี่ยเป็นวัน เกิดของพระคริสต์และเขาก็บอกว่าบาทหลวงจากกรุงโรมก็ไปแนะนำว่าเปลี่ยนมาเป็นยี่สิบห้าแบบโรมดีกว่า ก็แปลว่าจริงๆมันไม่รู้นี่หว่าว่าพระคริสต์เกิดวันที่เท่าไหร่หรือก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมันไม่ใช่วันเกิดของพระคริสต์มาก่อนด้วยซ้ำไอ้ยี่สิบห้าเอ่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูในเอกสารของพวกโรมนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในจักรวรรดิโรมันเนี่ยมันมีพิธี บูชา บูชาในช่วงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมของทุกปีโดยเขาจะเรียกไอ้พิธีอันนี้ว่าพิธีบูมาพิธีบูมาเนี่ย บี อาร์ ยู เอ็ม เอ เนี่ยครับบูมาเนี่ยคือพิธี เฉลิมฉลองวันที่ในโลกภาษาไทยมีศัพท์เรียกยากๆว่าวันเหมายัน Winter Solstice ก็คือวันที่พระอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกมากที่สุดก็เลยเป็นวันเป็นวันที่มีกลางวันสั้นที่สุดและกลางคืนยาวนานที่สุดเอาจริงถ้าเผื่อเป็นปัจจุบันแม้แต่ในปัจจุบันที่แกนโลกมันเปลี่ยนอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้วันที่มันเป็น Winter Solstice เนี่ยมันก็ไม่ยี่สิบห้าเป๊ะหรอกบางทีก็ยี่สิบสี่บางทีก็อะไรแต่ในเอกสารของโรมเนี่ยนะครับวันที่มันเป็น Winter Solstice จริงๆในโรมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองธันวาคมนะมันมันก็อย่างนี้แหละเอาให้มันตรงกันทุกปีมันลำบากเราเอามาเป็นวันที่ยี่สิบห้านะผมหมายถึงชาวโรมนะเขาก็นับว่าวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเนี่ยมันเป็นวันเฉลิมฉลองและการทำพิธีบูมาก็พูดง่ายๆว่ามันมันเป็นพิธีที่มันมีการบูชาพระอาทิตย์มาแต่เดิม ทำไมต้องบูชาพระอาทิตย์ในวัน Winter Solstice เพื่อทำให้พระอาทิตย์มีแรงครับทำไมพระอาทิตย์ต้องมีแรงเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยในวันที่มันอยู่ในช่วง Winter Solstice พระอาทิตย์อยู่ห่างออกไปที่สุดวันเนี่ยมันจะกลางวันสั้นกลางคืนยาวนานที่สุดแล้วก็ฤดูหนาวในยุโรปเนี่ยมันคือฤดูที่มีแต่หิมะมันเป็นฤดูที่ไม่มีพืชผักสีเขียวไม่มีพืชพันธุ์สีเขียวมองไปทางไหนก็ขาวโพลน ความตายในโรมโรมันแบบเก่าๆเลยนะช่วงตั้งต้นเนี่ยก่อนที่จะเป็นสาธารณรัฐทุย ช่วงตั้งต้นก่อนที่จะเป็น Republic นะเป็นสาธารณรัฐสาธารณรัฐโรมันเนี่ยนะตอนแรกมันเป็นเมืองมาก่อนใช่ไหมมันก็เป็นเมืองเป็นเมืองเป็นรัฐขนาดใหญ่แล้วมันก็มีกษัตริย์ที่มันสร้างเมืองสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาไอตอนช่วงเมืองในตำนานตรงเนี้ย มันเล่าว่าชาวโรมันเนี่ยมันจะถือกันว่าปีนึงอ่ะมีแค่สิบเดือนจบที่เดือนอะไรครับจบที่เดือน December เอ่อก็คือเดือนธันวาคมนี่แหละเพราะว่าเดือนถัดไปคือมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์เนี่ยมันหนาวเหน็บจนมันอยู่ไม่ได้มันผ่าน winter solstice มันไม่นับเป็นเดือนน่ะเพราะมันไม่มีชีวิต ในช่วงหกสิบวันเนี่ยจริงๆมันห้าสิบกว่าวันนะนะห้าสิบกว่าวันตรงนี้มันมันไม่นับอ่ะมันไม่นับว่าเป็นสิ่งที่มีมันเป็นมันเป็นช่วงที่ไม่มีชีวิตชีวาซะเลยเขาก็ไม่นับเป็นเดือนไม่นับเป็นส่วนหนึ่งของปีเป็นช่องว่างในปีอย่างนั้นเลยนะ แล้วมันค่อยค่อยถูกปฏิรูปขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในในโรมันที่มันค่อยๆเปลี่ยนมาจนสุดท้ายมันก็กลายเป็นกลายเป็นสิบสองเดือนโดยเฉพาะการปฏิรูปครั้งสำคัญมากๆก็คือการทำปฏิทินแบบจูเลียนจูเลียนนี่ก็มาจากชื่อของจูเลียสซีซ่านั่นแหละที่ทำให้เดือนมันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันกับในปัจจุบันนี้การที่พระอาทิตย์เนี่ยมันอ่อนแรงลงในช่วง Winter Solstice มันอยู่ห่างไกลจากโลกเนี่ยนะครับในโรมในช่วงท้ายๆเนี่ยมันมีมันเอ่อในช่วงก่อนที่จะ turn ก่อนที่จะเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์มันมีลัทธิการบูชาพระสุริยะผู้ไร้พ่ายที่เรียกว่า Sol Invictus Sol ก็คือ Solar S O L เนี่ยนะครับก็คือโซล่าคือพระอาทิตย์ Invictus ก็แปลว่าแบบผู้ไร้พ่ายผู้ไม่พ่ายแพ้ก็นับถือพระอาทิตย์มากๆเลยนิกายเนี่ยก็จะนับถือเทพพระสุริยะเทพอะซึ่งองค์เดียวกันกับอพอลโลของกรีกไหมเป็นสุริยะเทพเหมือนกันแต่ความจริงแล้วไม่ใช่องค์เดียวกันซะทีเดียวอันนี้เขาจะนับถือพระสุริยะมากนิกายเนี่ยก็จะนับนับถือพระอาทิตย์เป็นนิกายที่เน้นการ การทำไอ้เฉลิมฉลองพิธีบูมาในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมแล้วเขาก็เนี่ยแหละผมบอกแล้วมันเป็นช่วงที่พระอาทิตย์อ่อนแรงความเชื่อทำนองนี้มีเฉพาะในโรมันไหมไม่มีหลายที่ในโลกนะครับที่เขาบอกว่าวันเหมายัน Winter Solstice เนี่ยในโลกโบราณเนี่ยคิดว่าพระอาทิตย์อ่อนแรงว่ะต้องช่วยพระอาทิตย์เพราะพระอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเทพสำคัญที่สำคัญก็คือในอียิปต์ช่วงวัน Winter Solstice เนี่ยฮอรัสอ่อนแรงเราก็ต้องช่วยกันวิธีการช่วยของเขาคืออะไรรู้ป่ะเขาจะเอาใบไม้สีเขียวมาประดับในบ้านมันเป็นภาษาสัญลักษณ์ก็คือแสงอาทิตย์มันส่องมาแล้วมันทำให้ต้นไม้เติบโตได้พอแสงอาทิตย์มันไม่มีมันโลกมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยความขมุกขมัวต้นไม้มันก็ไม่โตเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาต้นไม้สีเขียวเนี่ยมาประดับตกแต่งไว้ในบ้านอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยอียิปต์ก็ทำแต่ว่าในยุโรปอ่ะคุณนึกภาพออกนะอียิปต์มันอยู่ทางใต้ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใช่ไหมก็คือแอฟริกาเหนือมันมันก็ยังไม่เป็นช่วงที่มันหิมะตกไม่ไม่โหดร้ายเท่าในยุโรปที่มันอยู่ทางตอนเหนือของของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไอ้พวกทางเหนือของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโดยเฉพาะไอ้พวกที่มันค่อนไปทางทางทางใต้ของยุโรปมันเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นทางเหนือของยุโรปมันคือทะเลเหนือไอ้พวกไวกิ้งทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกนอร์สเนี่ยนะฮะไอ้พวกนั้นหนักกว่านั้นอีกเพราะว่าในเขตพื้นที่ของพวกนอร์สคือสแกนดิเนเวียนโอ้โหหนาวเหน็บสุดขั้วเลยแล้วก็ไอ้ติ่งทางด้านทิศตะวัน ตกสุดของทะเลเหนือคืออะไรครับเกาะอังกฤษเกาะอังกฤษเนี่ยก่อนในช่วงที่มันร่วมสมัยกับโรมันน่ะมันจะมีชนพื้นเมืองที่เรียกว่าพวกเคลต์ไอ้พวกเคลต์เนี่ยเขาก็จะมีนักบวชท้องถิ่นของเขาที่เรียกว่าดรูอิดดังนั้นเนี่ยทั้งไอ้พวกนอร์สและไอ้พวกเคลต์เนี่ยมันจึงต้องมันจะเรียกช่วงเนี้ยว่าช่วงยูเลนะครับ Y U L E ยูเลนะฮะไอ้ยูเลเนี่ยทุกวันเนี่ยถ้าเกิดคุณไปดูในสแกนดิเนเวียนะเขาก็ยังเรียกวันคริสต์มาสว่ายูเลทั้งพวกเคลต์ดรูอิดของพวกเคลต์คือนักบวชของพวกเคลต์แล้วก็พวกนอร์สเหมือนกันคือพระอาทิตย์อ่อนแรงสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเอาต้นไม้ใบเขียวๆมาประดับตกแต่งบ้านเอาต้นไม้เขียวๆมาประดับตกแต่งบ้านเพื่อที่จะทำให้แบบว่าช่วยให้มันมีพลังชีวิตสีเขียวของต้นไม้มันคือพลังชีวิตทำนองเดียวกับขวัญทำนองเดียวกับมานาขวัญของ Southeast Asia มานาของไอ้พวกของพวกโอเชียเนียโพลินีเซียคือมันต้องการทำให้โลกที่มันถูกปกคลุมไปด้วยความตายของหิมะและน้ำแข็งเนี่ยมันมีชีวิตชีวาขึ้นมันเลยต้องมีการประดับตกแต่งด้วยสีเขียวของต้นไม้ต้นไม้เนี่ยจะเป็นต้นอะไรก็ได้จะเป็นต้นพวกต้นสนต้นเฟอร์ต้นพลูกต้นอะไรอะไรมันไม่ใช่พลูกพลูชใช่ไหมต้นพลูชต้นอะไรก็ได้พอมันถูกเอามาประดับในช่วงนี้แล้วเนี่ยมันจะถูกเรียกว่าต้นยูเลนะฮะแล้วก็พอมันถูกผนวกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับไอตัวของศาสนาคริสต์มันก็เปลี่ยนชื่อเป็นต้นคริสต์มาสเพราะฉะนั้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสแบบที่เรารู้จักกันเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อต้นไม้นะมันคือชื่อของต้นที่ถูกเอามาใช้ในวันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสไอ้พวกเคลต์แล้วก็พวกนอร์สเนี่ยนะครับเขาจะมีช่วงเทศกาลยูเลเนี่ยทั้งหมดสิบสองวันนะก็คือช่วงเนี้ยนะครับสิบสองวันแต่ช่วงวันที่สำคัญที่สุดคือวันคริสต์มาสอีฟก็คือคริสต์มาส Christmas evening ก็คือคืนวันที่ยี่สิบสี่ต่อวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงสำคัญทำไมช่วงนั้นสำคัญมันจะมีปรากฏการณ์แปลกๆข้างบนฟากฟ้าคือพระอาทิตย์มันส่องแสงไม่ได้พระอาทิตย์มันอ่อนแรงปกคลุมไปด้วยหิมะเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยผีออกง่ายที่สุดเลยผีออกมันมันจะมีสิ่งที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยผมใช้คำว่า ขบวนนักล่าแห่งพงไพรนะก็จะเหาะอยู่เป็นเหาะกันเป็นขบวนเลยอยู่บนฟ้านะ โดยที่จะนำโดยเทพโทเทพคนหนึ่งไม่ใช่เทพอะเป็นผีจะเรียกว่าผีก็ไม่ได้ก็เป็นเทพอะนะแต่เป็นเทพพื้นเป็นเทพพื้นเมืองที่ถูกถูกทำให้เป็นพาเก้นถูกทำให้เป็นพวก นอกศาสนาก็ชื่อเทพโบดานเทพโบดานนี่ก็เป็นชื่อที่เรียกตามพวกภาษาแบบตระกูลเยอรมนิกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าถ้าแบบพอไปอยู่ในพวกนอร์สซึ่งก็เป็นเยอรมนิกเหมือนกันเนี่ยนะครับเขาจะเรียกเทพองค์นี้ว่าผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักเทพองค์นี้โอดีนถ้าใครดูจักรวาลมาเวลก็พ่อของตอก็โอดีนก็คือเทพสูงสุดของปกรณัมของพวกนอร์สแล้วนะครับก็จะนำแล้วมันก็จะนำใครมามั่งเขาก็จะขี่ม้าเขาจะขี่ม้าตัวหนึ่งเป็นม้าแปดขาชื่อม้าสลิปนีสลิปนีเนี่ยเป็นม้าที่เหาะอยู่บนน้ำแข็งนะแล้วชื่ออันเนี้ยสลิปเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นต้นเค้านะเป็นต้นเค้าให้กับภาษาอังกฤษคำว่า slip slippy การลื่นเป็นต้นเค้าของคำว่า slipper รองเท้าแตะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไอตัวสลิปนี่มันก็เป็นม้าตัวสำคัญตัวหนึ่ง แล้วก็พอมันเหาะไปเนี่ยมันก็จะมีพวกผีมีพวกเอลฟ์นะครับเอลฟ์รู้จักเอลฟ์กันนะเอลฟ์ใน Lord of the Ring อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มี เอ่อพวก fairy คืออะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตปกติโดยทั่วไปอ่ะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติก็จะเหาะกันออกมามันคือผีคืนปล่อยผีอ่ะที่พูดมาทั้งหมดเห็นไหมว่าเฮ้ยมันไม่ยังไม่เกี่ยวกับศาสนาคริสต์เลยนะแต่สุดท้ายมันจะมาเกี่ยวกับศาสนาคริสต์แบบที่เราเข้าใจในตอนหลังเองเพราะว่าหลังจากที่จักรวรรดิโรมันเนี่ยเขาได้สถาปนาตัวศาสนาคริสต์ให้เป็นศาสนาประจำประจำจักรวรรดิของเขาแล้วเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนเพราะว่าเทศกาลบูมาในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเนี่ยมันเป็นเทศกาลสำคัญมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนกลุ่มคนพวกโรมเนี่ยมันนับถือ ลัทธิโซอินวิสตัสมากเลยในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็เลยเลื่อนเอาวันเกิดของพระเยซูพระคริสต์มาเป็นวันเดียวกันกับไอตัววันที่มันมีการเฉลิมฉลองเทศกาลบูมา ก็กลายเป็นอันเดียวกันเลยแล้วจริงๆเนี่ยนับจากวันเกิดของ วันกำเนิดของพระคริสต์ไปเนี่ยมันยังมีวันอีกวันนึงที่มันจะเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์อีกนะก็คือวันอีสเตอร์ทีนี้พอมันเป็นวันอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันก็ยังไม่มีซานตาคลอสนะยังไม่มีเลยยังไม่มีซานตาคลอสแต่เราเริ่มเห็นเค้าลางของต้นคริสต์มาสแล้วใช่ไหมว่ามันก็คือต้นยูลต้นไม้ที่ทำให้ไอตัวมีให้ที่ทำให้ไอตัวของพระอาทิตย์มีพลังชีวิตขึ้นมาผมลืมเล่าไปว่าโรมันก็ทำนะไอพิธีเนี้ยไอพิธีการประดับต้นไม้ให้มันมีพลังชีวิตเนี่ยในโรมันเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีแซทเทลนัสนะครับ ใช่ป่าวะ <laughs> เป็นพิธีที่มันเฉลิมฉลองเทพแซเทิร์นนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งการเพาะปลูกและก็เป็นเทพเจ้าแห่งดาวเสาร์ไอตัวพิธีเนี่ยนะก็จะเป็นพิธีที่ทำเพื่อตกแต่งต้นไม้เนี่ยในในช่วงในช่วงนี้เหมือนกันจากที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คืออยู่ดีๆวันที่ยี่สิบห้ามันเป็น Winter Solstice ถูกนำมาผนวกเข้ากับวันเกิดของพระคริสต์แล้วช่วงนั้นมันมีการประดับตกแต่งต้นไม้คือต้นยูเลมันก็เปลี่ยนเป็นต้นคริสต์มาสคือต้นวันเกิดของพระคริสต์และจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ถึงจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นเราก็ยังไม่เห็นซานตาคลอสแต่สุดท้ายเราจะมารู้จักซานตาคลอสกันในภายหลังซานตาคลอสที่เรามารู้จักกันในภายหลังเนี่ยถ้าเราไปดูความเชื่อของคริสตชนในโดยทั่วๆไปทุกวันนี้เราเชื่อว่าเขาก็จะเป็น saint คือนักบุญคนหนึ่งเชื่อกันว่าคือนักบุญนิโคลัส of ไมราไมราเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในประเทศตุรกีตุรกีทุกวันนี้เขาให้ออกเสียงตุรกีนะเอ่อไอตัวของนักบุญเซนต์นิโคลัสเนี่ยเขาเป็นนักบุญที่แบบเขาเป็นบิชอปอะแปลออกมาเป็นภาษาไทยไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะผมจำไม่ได้แต่ว่าเป็นเป็นบิชอปแบบกรีกออร์โธดอกนะครับเพราะเขาอยู่ทางตุรกีใช่ไหมถ้าเกิดเราไปดูไปดูภาพวาดของเซนต์นิโคลัส of ไมราเราจะเห็นเลยว่าเขาแต่งชุดเป็นบิชอปคือผ้ามันจะทับกันเป็นรูปตัว Y นะครับเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นบิชอปของของเซนต์คนนี้นะครับแล้วก็ถูกนับถือเยอะมากแล้วก็เป็นเหมือนบาทหลวงใจดีอะเซนต์นิโคลัสเนี่ยคือคนที่ถือว่าคือซานตาคลอสเพราะว่ามันมีนิทานอยู่เรื่องนึงก็คือมันมียาจกอยู่คนหนึ่งจนมากเลยไม่มีเงินแต่มีลูกสาวสวยอยู่สามคน แต่ลูกสาวสวยสามคนเนี้ยยาจกเนี่ยก็ใกล้ตายแล้วลูกก็ไม่ยอมแต่งงานสักทีก็อยากให้ลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝาก็เลยขอพรโอ้ยขอให้ขอให้ตัวเองเนี่ยมีเงินเพื่อที่จะเอาลูกสาวเนี่ยเอาไปเป็นสินสอดให้ลูกสาวได้ได้ไปแต่งงานกับผู้ชายดีๆไอตัวยาจกพูดมาเนี่ยบังเอิญมันรู้ไปถึงหูของเซนต์นิโคลัสเซนต์นิโคลัสเนี่ยก็ไปที่บ้านของยาจกแอบไปที่บ้านของยาจกก็เห็นว่ายาจกเนี่ยนะครับเขาเอาไอตัวของถุงเท้าแขวนไว้ที่หน้าต่างเผื่อว่าแบบว่าในถุงเท้าเนี่ยมันจะมี พระเจ้าเนี่ยจะเอาเงินมาใส่ไว้ให้เพราะเขาขอไว้ใช่ไหมเซนต์นิโคลัสก็โยนโยนของขวัญโยนเงินเข้าไปใส่ลงไปในถุงเท้าพอโยนเงินใส่ไปในถุงเท้าตื่นขึ้นมายาจกก็ดีใจว่ามีเงินแล้วก็ลูกสาวสามคนก็ได้ออกเรือนไปพอแอบไปเนี่ยก็ปีนลงไปทางปล่องไฟอะไรอะไรพวกนี้มาทีหลังหมดเลยนะก็คือมันก็คือต้นที่มาของการที่ชาวคริสต์เขาเชื่อว่าอ๋อเซนต์นิโคลัสเขาทำอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดประเพณีพิธีกรรมในการที่เอ่อมีการแขวนถุงเท้าไว้ใน วันคริสต์มาสที่ปล่องไฟใช่ไหมเพราะว่าซานตาคลอสต้องปีนลงปล่องไฟใช่ไหมครับแต่ว่าในนิทานตอนของเก่ามันมันใส่ไว้ที่หน้าต่างนะมันแขวนไว้ที่หน้าต่างเอ่อแล้วก็พอปีนลงไปที่ปล่องไฟแล้วก็ต้องมีถุงเท้าตามนิทานเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นเซนต์นิโคลัสเนี่ยต้องเป็นเอ่อซานตาคลอสแน่ๆแต่จริงๆในสมัยนั้นนะถ้าเราดูรูปร่างหน้าตาของซานตาของเซนต์นิโคลัสที่อย่างที่ผมบอกนะครับและจริงๆเมื่อไม่ถึงสิบปีมาเนี้ยสักปีสองพันห้าร้อยหกสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดเขาเพิ่งเจอโครงกระดูกโครงหนึ่งที่มีบันทึกไว้ว่าอาจจะเป็นเซนต์นิโคลัสออฟไมล่าคนนี้นะจะอยู่ที่เมืองบาลีประเทศอิตาลีอ่ะทีนี้พอพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันเป็นอย่างนั้นไปได้ไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ประเพณี ในช่วงที่มันทำไอตัวเทศกาลยูเลอร์เนี่ยนะครับ มันมีพิธีกรรมบางอย่างของพวกนอร์สที่เขาทำกันเป็นปกติมันหนาวพอมันหนาวเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนอร์สเนี่ยมันจะมันจึงจำเป็นของสำคัญมากๆของเขาคือรองเท้ารองเท้าหนังอะนะที่ใช้ใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยในช่วงยูเลอร์เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มันจะมีไอ้ขบวนนะครับนักล่าแห่งพงไพรเขาก็กลัวว่าพวกเด็กๆพวกนอร์สเนี่ยเขาก็กลัวว่า ม้าสเลปนีเนี่ยมันจะเหนื่อยม้าแปดขามันจะเหนื่อยเขาก็จะเอารองเท้าหนังเนี่ยใส่แครอทเอาไว้วางไว้ที่หน้าไอ้ที่หน้าบ้านนะแล้วก็ให้ไอ้ตัวของสเลปนีเนี่ยพอเหาะผ่านมาก็เอาไว้กินจะได้ไม่เหนื่อยจะได้หายเหนื่อยนะครับพวกเด็กๆก็จะทำกันซึ่งบางคนเขาบอกอันนี้ต่างหากคือที่มาของการแขวนรองเท้า แขวนถุงเท้าโดดแขวนถุงเท้าเอาไว้ที่ปล่องไฟแล้วถ้าเผื่อเชื่อตามนี้โวดานหรือโอดีนนั่นแหละก็คือที่มาเพราะว่าตอนหลังเนี่ยซานตาคลอสก็จะต้องจากเดิมที่แบบว่าอยู่ที่ไหนไม่รู้อะถ้าเปิดบอกว่าเป็นเซนต์นิโคลัสก็อยู่นู่นตุรกีที่เมืองไมล่าใช่ไหมถ้าเปิดบอกว่าเป็นโวดานหรือว่าเป็นโอดีนเนี่ยก็อยู่สแกนดิเนเวียใช่ไหมทุกวันนี้ไปอยู่ไหนแล้วนะไปอยู่ฟินแลนด์แล้วใช่ไหมมันเป็นขบวนไงมันเหมือนกับซานตาคลอสที่แบบว่านั่งมาบนรถลากรถเทียมกวางเรนเดียร์อันเนี้ยเขาก็บอกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เป็นต้นเขาต่อเนื่องกันมาแต่ว่าจริงๆเนี่ยแต่เดิมมันไม่มีเลยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยไอ้เซนส์อันเนี้ยนะครับพอมันมาอยู่ในศาสนาคริสต์เนี่ยมันทำให้ โดยเฉพาะเมื่อมันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของวันที่มันเป็น Winter Solstice ให้เป็นวันเกิดของพระคริสต์แล้วเนี่ยมันจึงมีสิ่งที่ในศาสนาคริสต์ในช่วงตรงกับช่วงปลายอยุธยาของเราต่อมาจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมันก็จะบอกว่ามันมีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะมันมีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ประจำวันคริสต์มาสเรียกกันว่า Father Christmas หรือบางทีก็เรียกว่า Christmas Ghost ก็คือผีคริสต์มาสคุณพ่อแห่งวันคริสต์มาสเราไปดูงานที่มันถูกเขียนขึ้นในช่วงประมาณรัชกาลที่สามอย่างเช่นนิยายเรื่อง Christmas Carol ของชาร์ล ดิกเกนส์มันเป็นนิยายที่แบบออกจะเป็นนิยายเด็กหน่อยนะเขาก็จะพูดถึง Father Christmas เนี่ยนะครับแล้วก็มีการวาดภาพประกอบไปด้วยตอนนี้เริ่มเป็นคนลุงอ้วนพุงพลุยแล้วแต่ว่าไม่ได้สวมชุดสีแดงนะ สวมชุดสีเขียวไอ้อันเนี้ยเล่มเนี้ยมันจะเขียนเมื่อปีในช่วงปลายรัชกาลที่สามมั้งนะครับสองพันสามร้อยแปดสิบ แปดสิบหกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับที่มันมีการตีพิมพ์ไอ้หนังสือเล่มนี้แล้วก็มีการวาดรูปไอ้ตัวของ Father Christmas ในการในชุดคลุมสีเขียวชุดคลุมสีแดงเนี่ยมาทีหลังอีกชุดคลุมสีแดงเกิดขึ้นในภาพวาดเอ่อเกิดขึ้นในในโปสการ์ดในช่วงในประเทศอเมริกาช่วงยุคสงครามเหนือใต้อะช่วงที่มันอับราฮัมลินคอล์นอะเขาสู้รบกันอะ ในภายในอเมริกาซึ่งมันตรงอยู่ในช่วงปลายรัชกาลที่สี่ประมาณปี สองพันสี่ร้อยสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปด พุทธศักราชนะครับมันก็มีการแบบโอ้พอทหารมันต้องออกไปรบใช่ไหมมันอยู่ไกลบ้านเนี่ยเขาก็เลยมีการส่งโปสเตอร์ เออไม่ใช่โปสเตอร์เขาเรียกว่าโปสการ์ดส่งไอ้ตัวโปสการ์ดไปให้กับให้อะไรญาติพี่น้องภรรยาหรือว่าลูกอะไรเงี้ยเขียนส่งกันไปคนวาดภาพประกอบเนี่ยมันมันเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงคนวาดชื่อโทมัสเนสซึ่งก็เป็นศิลปิน คนสำคัญในของอเมริกันในยุคนั้นนะเขาก็เริ่มวาดไอ้ตัวเนี้ยแล้วภาพมันติดตาหลังจากนั้นพอมันติดตาเสร็จปุ๊บซานตาคลอสค่อยเปลี่ยนมาเป็นสีแดงตอนช่วงเนี้ยรัชกาลที่สี่ของไทยแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นกว่าที่มันจะเป็นวันคริสต์มาสแล้วก็กว่าที่มันจะเป็นซานตาคลอสแบบที่เราเข้าใจกันเนี่ยนะแต่เดิมมันคือช่วง Winter Solstice ช่วงวันเหมายันพระอาทิตย์อยู่ห่างโลกที่สุดกลางคืนยาวนานที่สุดกลางวันสั้นที่สุดเราต้องช่วยพระอาทิตย์โบราณเก่าๆเขาทำกันอย่างนี้วิธีการช่วยพระอาทิตย์ก็คือทำให้มันมีชีวิตเอาพลังชีวิตของต้นไม้มาเยอะไปหมดทำให้มันเกิดการประดับตกแต่งต้นไม้แล้วก็สุดท้ายก็จะพัฒนาเป็นการประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสใช่ไหมครับการประดับตกแต่งนี่จริงๆมีนิทานอีกนะว่าคนที่เอามาเอาต้นไม้มาประดับตกแต่งเขาที่มาของของไอการประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสมีเอาแอปเปิลแอปเปิลเมื่อก่อนต้องมีแอปเปิลเลยนะอันนี้สำคัญมากนะครับ ไว้อยู่บนต้นคริสต์มาสเนี่ยคนนั้นคือมาร์ตินลูเทอร์คนที่ให้กำเนิดไอตัวของนิกายโปรเตสแตนต์จริงๆตอนแรกเป็นลูเทอรันก่อนนิกายไอโปรเตสแตนต์ของศาสนาคริสต์อย่างเงี้ยมันมันค่อยๆผัดมาไอตัวซานตาคลอสเนี่ยจริงๆแล้วที่เราไป พูดว่าโอ้มาจากเซนต์นิโคลัสออฟไมล่าอะไรเงี้ยนะจริงๆก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะกลายมาจากไอ้ตัวของความเชื่อผีเพราะว่าในเมื่อกลางวันมันสั้นกลางคืนมันยาวผีก็ต้องออกพอผีออกปุ๊บไอ้ผีมันเป็นขบวนอยู่บนฟ้าใช่ไหมมันก็กลายเป็นซานตาคลอสไอ้กวางเรนเดียร์แต่เดิมมันเป็นสเลปนีนม้าแปดขาใช่ไหมม้าแปดขาเนี่ยมันต้องลงมากินแครอทที่อยู่ในรองเท้าก็เปลี่ยนเป็นถุงเท้าซะอะไรอย่างเงี้ยมันค่อยๆพัฒนาไปแล้วก็กลายเป็นคริสต์มาสแบบที่เราเข้าใจในทุกวันนี้ในที่สุดครับ ที่บ้านไม่มีสเลปนีสเลปนีเป็นม้าแปดขาของโอดีน ตะวันเป็นแมวขาสั้นของศรพเอาตะวันมาอวยพรวันคริสต์มาสสิ ไม่ยอมอวยพรเลยไม่ไม่ service แฟนเลยฮะไม่ service เอฟ ซี เลย อ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ก็หวังว่าคงจะสนุกกันเนาะยังไงก็เที่ยวช่วงวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ ช่วงส่งท้ายปีจนถึงวันปีใหม่กันอย่างมีความสุขนะครับสำหรับรายการศรพเราก็ไม่หยุดนะแล้วก็ฉายไปเรื่อยๆทุกวันจันทร์และวันศุกร์เวลาทุ่มครึ่งจะพยายามลงให้ตรงเวลาหรือถ้าเผื่อใครอยากดูคลิปแมวก็ไปเข้าไปดูใน Facebook Fanpage Tawan Channel หรือว่าไปดูใน TikTok Tawan Channel ก็จะมีคลิปแมวในบ้านศรพให้ดูเยอะแยะไปหมดเลย สำหรับวันนี้ก็ถ้าเผื่อใครอ้อลืมบอกไปอีกอย่างนึงถ้าเผื่อใครสนใจนะครับหัวข้อเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้ก็สามารถที่จะไปหาอ่านได้ผมเขียนเอาไว้สามตอนมั้งอยู่ในหนังสือปกรณัมอำพรางนะครับก็ดูที่ตะกร้าข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ Merry Christmas บ๊ายบายครับ